ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดูแผงพระพ่อจรูญนะครับ อยู่ซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า นะครับ หน้าบริษัทบางกอกเปเปอร์นะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ คุณพ่อก็จะมาตั้งแผงพระอยู่เป็นประจำนะครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของท่านนะครับ นี่พามาเบิ่งแผงพระเด้อครับพ่อจรูญนะครับ ครับ มาเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นได้พระอีหยังมาใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆพระแปลกๆใหม่ๆนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งปู่พ่อแก่นะครับ ซึ่งพอจะรุ่นได้มาใหม่ๆนะครับ นี่นะ
ก็หลงเกี้ยวแก้ว
หลวงหลวงปู่ปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ นะครับเนี่ยเบิ่งนะครับ สวยงามนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะมาแวะมาชมได้นะครับเพิ่นขายอยู่เพิ่นปล่อยเช่าอยู่นี่ประจำนะครับ หน้าบริษัทบางกอกเปเปอร์นะครับถ้าพอจะรุ่นปล่อยเท่าไหร่ครับ พอแก่เนี่ยครับ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับ พอจะโดนปล่อยสามร้อยห้าสิบไม่แพงนะครับ สวยมากนะครับ ดูครับเพื่อนๆ สวยงามนะครับ
สามร้อยห้าสิบพร้อมจัดส่ง
พร้อมจัดส่งให้นะครับสามร้อยห้าสิบนะครับ เรามาดูรายการต่อไปนะครับว่าท่านมีองค์ไหนที่สวยๆนะครับองค์นี้นะครับมาดูนะครับเป็นพระท่ากระดานทีนี้พระท่ากระดานนะครับ ของกาญจนบุรีนะครับ ท่านเพิ่งได้มาใหม่ๆนะครับ วันนี้มาดูเพื่อนๆมาดูมาชมได้นะครับองค์นี้ปล่อยเท่าไหร่ครับคุณพ่อ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับ พ่อจรูญบอกว่าสามร้อยห้าสิบนะครับ ไม่แพงนะครับ แท้นะครับเป็นพระแท้พระท่ากระดานนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆสวยนะครับนะครับพระท่ากระดานองค์นี้ก็จะเป็นหลวงพ่อรวยนะครับ วัดท่าตะโกอยุธยานะครับ ภาชีอยุธยานะครับ เป็นรุ่นชนะจนนะครับ ท่านเพิ่งได้มาใหม่ๆเหมือนกันนะครับองค์นี้นะครับ สวยงามนะครับปล่อยเท่าไหร่ครับพ่อชนะจนรุ่นนี้ ดูนะครับ สวยงามนะครับ สวยนะครับเหรียญชนะจนนะครับ พ่อจรูญนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นนะครับ เคลือบนะครับเคลือบสีนะครับ สีน้ำเงินลงยานะครับ ก็เพื่อนๆที่สนใจก็ แวะมาดูมาชมได้นะครับ ตรงนี้ รุ่นชนะจนนะครับ นี่อย่างวะ
พญาเสือบิน
อันนี้แปลกนะครับอันนี้องค์นี้แปลกนะครับ เป็นพญาเสือบินนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ท่านเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับองค์นี้ นะครับพญาเสือบินนะครับ
พ่อไหน
หลวงพ่อไฉนนะครับต้นตำรับเสือหัวขาดนะครับ หลวงพ่อไฉนนี่ขอนแก่นใช่ไหมหลวงพ่อ
ขอนแก่น
อ่าหลวงพ่อไฉนนะครับต้นตำรับ วิชาเสือหัวขาดนะครับ นะครับจังหวัดขอนแก่นนะครับ นะครับดูได้นะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ สวยนะครับ ปล่อยเท่าไหร่พ่อ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนะครับ พ่อบอกว่าสามร้อยห้าสิบนะครับสวย ใส่นะครับ
บูชาครู ช่าง ตำรวจภูธร
ตำรวจภูรุ่นบูชาครูนะครับตำรวจภูธรสร้างนะครับ รุ่นบูชาครูนะครับ มาดูองค์ตัดไปนะครับ องค์ถัดไป
ง่ายเต่ากูรู้
ฮะ
เต่ากู
เนี่ย ดูองค์ถัดไปนะครับก็จะเป็น เหรียญเหรียญพญาเต่าเรือนนะครับหลวงปู่หลิว นะครับ หลวงปู่หลิว
ปราบเปิดโลก
ปางเปิดโลกนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับเนี่ยหลวงปู่หลิวนะครับ นี่ก็สวยนะครับ ด้านหลังยันเนี่ยก็สวยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นพระปางเปิดโลกนะครับ พระปางเปิดโลกนะครับ สวยงามครับเหรียญรุ่นนี้เพื่อนๆสนใจก็แวะมาดูมาชมได้นะครับ หน้าบริษัทบางกอกเปเปอร์สาธุประดิษฐ์ซอยสี่สิบเก้านะครับ เหรียญนี้ก็น่าคงจะไม่แพงนะครับท่านจะปล่อย ปล่อยเท่าไหร่ครับพ่อ
แปดร้อย
ปล่อยแปดร้อยนะครับคุณพ่อจรูญบอกว่าปล่อยแปดร้อย
ความสุข
นะครับพร้อมส่งนะครับ ท่านคุณพ่อบอกว่าพร้อมส่งนะครับแปดร้อยนะครับ เหรียญพญาเต่าเรือนนะครับด้านเมตตาค้าขายนะครับโชคลาภนะครับ โชคลาภเฮงๆนะครับ แล้วก็มีหลายอย่างครับ เหรียญท่าน
เอาคิ้ว ก็ทำก็มี
ใส่เต่าจิ๋ว
เอาคิ้วเนื้อทำกับกัน
อันนี้จะเป็น เต่าจิ๋วนะครับของหลวงปู่หลิวเนื้อสามกษัตริย์นะครับ สวยงามมากเหมือนกันนะครับเต่าจิ๋วนะครับ ดูใกล้ๆก็ได้นะครับ เต่าจิ๋วนะครับ
สี่ร้อยห้าสิบร่วมส่ง
สามร้อยห้าสิบอยู่พ่อ
สี่ร้อยห้าสิบ
พ่อบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบครับ สี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับเนื้อสามกษัตริย์สวยมากนะครับเพื่อนๆมาดูครับเนี่ย เต่าจิ๋วนะครับของหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับ มาดูได้นะครับเนี่ยด้านหน้านะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับ สวยครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับคุณพ่อบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบพร้อมส่งนะครับ
ไม่ทราบที่
อันนี้ พาเพื่อนๆมาดูตะกรุดของพ่อจรูญนะครับท่านบอกว่าท่านได้มาโดยปาฏิหาริย์นะครับ
มาจาก
ได้มาโดยปาฏิหาริย์ยังไงเพราะว่าจู่ๆก็จู่ๆก็มีคนเอามาให้ท่านนะครับ
จากขอนแก่น
ท่านทำงานที่บางกอกเปเปอร์จู่ๆก็มีคนเอามาให้ท่าน
มาจากจากจังหวัดขอนแก่น
ท่านก็เป็นคนที่ชอบตะกรุดอยู่แล้วนะครับ เนี่ยดูได้ด้วยครับเพื่อนๆ ท่านเป็นชอบตะกรุดอยู่แล้ววันนี้ท่านได้มาแปลกๆนะครับ อยู่ๆมี ผู้ชายคนหนึ่งเอามาให้ท่านนะครับเขาบอกว่าอยู่ขอนแก่นนะครับ อยู่ขอนแก่น ตะกรุดหลวงพ่อหลวงพ่ออะไรพ่อ
น่าจะเป็นหลวงพ่อผาง
หลวงพ่อผางนะครับ พ่อจรูญบอกว่าน่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อผางนะครับเป็น ยันอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีตะกรุดเกลียวนะครับตะกรุดเกลียว สาร นะครับเป็นช่องช่องอยู่ข้างในนะครับตะกรุดนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับตะกรุดนะครับแคล้วคลาดนะครับ โชคลาภก็ได้นะครับตะกรุด สวยครับ ตุงก็ได้ครับ สวยงามนะครับ ปล่อยเท่าไหร่พ่อเนี่ย ตะกรุด
ห้าร้อย
ปล่อยดอกละห้าร้อยครับพ่อพ่อจรูญบอกว่าปล่อยห้าร้อยนะครับ เพื่อนๆที่สนใจก็มาดูมาชมได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับหน้า บางกอกเปเปอร์นะครับโรงงานกระดาษซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้านะครับ ดูนะครับ อันนี้ก็ห้าร้อยนะครับพ่อจรูญบอกว่าอันนี้ก็ห้าร้อยนะครับเพื่อนๆดูได้นะครับสวยนะครับ เป็นตะกรุด ผงยากินดามณีหลวงปู่บุญนะครับคันธคันธโชตินะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับนครชัยศรีนครปฐมนะครับ ผมจะพาให้ท่านดูใกล้ๆนะครับนะครับตะกรุด เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับอยู่ข้างในกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้เลยนะครับสวยงามนะครับ เพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ พ่อบอกว่าเพิ่งได้มานะครับ ตะกรุดของวัดกลางบางแก้วนะครับนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ พ่อตะกรุดพ่อผงยาจินดามณีนะครับจินดามณี หลวงปู่บุญนะครับขันธโชติขันธนโชตินะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ
นี่ก็หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเนื้อมุก ก็เนื้อมุก
อันนี้ก็หลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วเพื่อนๆครับดูนะครับสวยงามมากนะครับยัน นะครับ เป็นตะกรุดมุกนะครับ เพื่อนๆเคยเห็นไหมครับตะกรุดมุกนะครับ ของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ
เนื้อมุก
ตะกรุดเนื้อมุกนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ปัดสวยนะครับ ดอกนี้ปล่อยเท่าไหร่พ่อ พ่อดอกนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยห้าสิบรวมส่ง
พ่อจรูญบอกว่าสี่ร้อยห้าสิบนะครับพร้อมส่งเลยนะครับ ดูได้นะครับ ดูตะกรุดจะเป็นแนวนี้นะครับดูเพื่อนๆนะครับ ตะกรุดสวยครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ
โอ้มีหอดยูทูบเบอร์ตัวนี้ไหมแน่นอนขนาดเลย
เขา นี่หลวงพ่อตัดนะครับ วัดชัยนานะครับนี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อตัดวัดชัยนา ฮะ ด้านตะกรุดโชคลาภแคล้วคลาดนะครับ สวยนะครับตะกรุดวัดชัยนา หลวงพ่อตัดวัดชัยนาครับ มาดูได้ครับแวะชมแวะดูได้ ซอยสาธุประดิษฐ์สี่สิบเก้านะครับ หลวงพ่อของพ่อจรูญนะครับ แผงพระเครื่องของหลวงพ่อจรูญของพ่อจรูญนะครับ แวะดูแวะชมได้ วันนี้ก็จะให้ดูใกล้ๆนะครับ แผงพระท่านนะครับ ได้นะครับดูได้ครับสวย นะครับแผงพระของท่านนะครับสวยนะครับท่านได้วางนี่สวยมาก ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับสวัสดีครับ